นี่คือแบบบ้านของเรานะคะทุกคน มาดูความคืบหน้าของบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวกันนะคะทุกคน งบประมาณ4.2 ล้านนะคะ บวกบวกค่ะ มาทักทายกันในวันเสาร์นะคะ กับบรรยากาศดีดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ดูหิมะสิคะก็ยังสูงอยู่นะคะ ทุกคน หิมะก็ยังสูงอยู่แต่ก็ยังเห็นโต๊ะกลางแล้วนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ มีแดด มีแดดโอ้โหแต่เพิ่งจะมีนะคะ ทุกคนเพิ่งจะมี วันนี้เจอกับวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ก่อนที่เราจะไปเจอกับบ้านหลังงามของเรานะคะเราก็มาดูบรรยากาศรอบบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวก่อนนะคะ รอบบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวดูสิคะข้างล่างหิมะเขาก็ยังเต็มหน้าบ้านอยู่นะคะดูสิ สูงก็โอ้โห60 เซนได้นะคะ วันนี้จริงๆเป็นวันเสาร์จริงๆเขาจะไม่ทำงานกันนะคะ แต่นี่น่าจะเป็นงานที่เร่งนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นงานที่เร่งรีบนะคะ เขาจะขุดเขาจะเอาหินลงไปถม เพื่อที่ว่าจะบล็อกเอาหินลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะบล็อกไม่ให้เวลาจะถมนะคะ เพราะเขาจะทำเป็นที่สวนสาธารณะแล้วก็เป็นที่จอดเรือข้ามฟากไปออสโลนะคะทุกคน เราก็คิดถึงบ้านนะคะ แล้วก็เลยจะมาอัปเดต บ้านหลังที่อยู่เมืองไทยที่กำลังสร้างอยู่ของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก่อนจะมาอัปเดตแล้วก็เลยโชว์บรรยากาศ โอ้โห เพิ่งจะมีแดดนี่แหละค่ะ แต่ดูหิมะยังเลยกองเลยหน้าต่างอยู่นะคะ ทุกคนกองเลยหน้าต่างอยู่ <laughs> ดูสิ <laughs> ขาวโพลงเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิ เต็มไปหมดเลย โอเค กับความหนาวเย็นนะคะ แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้4 องศานะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทักทายกันนะคะ ทักทายกันวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวจะมาอัปเดตบ้านให้ฟังนะคะจะมาอัปเดตบ้านให้ดูนะคะ บ้านลงเสาเอกเสาโทเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ยังไม่ถึง 2 เดือนนะคะ เพราะว่าเราหยุดไปประมาณ 2 อาทิตย์ เอ้ย 1 อาทิตย์นะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ก็เลยขาดอยู่ เราจะมาอัปเดต แต่วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวได้มะม่วงมานะคะ โอ้โห ได้มะม่วงเพื่อนมาฝากนะคะจากเมืองไทย อร่อยมากเลย มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ มะม่วงแก้วขมิ้นกำลังอร่อย แต่สำหรับคุณป้าสายเปรี้ยว ทำไมชื่อคุณป้าสายเปรี้ยวใช่ไหมคะเป็นลูกผู้พี่ แล้วก็ เป็นลูกผู้พี่แล้วก็ทุกคนก็จะเรียกคุณป้าคุณป้านะคะแล้วก็ชอบเปรี้ยวนะคะก็เลยเป็นคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะนี่คือที่มาของ ชื่อคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ไป เราไปดูบ้านของเรานะคะว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ สำหรับบ้านของเรานะคะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ <laughs> คิดถึงบ้าน สำหรับบ้านของเราก็เขาก็ส่งงานทุกวันนะคะส่งงานทุกวัน กับ ส่งไลน์นะคะพอทำคือส่งงานทุกวันเลยค่ะวันไหนทำงานส่งงานทุกวันเลยนะคะสำหรับช่างบ้านของเรานะคะเราทำอยู่กับบริษัท UD Home อุดรธานีนะคะถ้าใครสนใจถ้าคุณป้าสายเปรี้ยวทำเสร็จถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะทุกคนไปดูกันค่ะไปดูบ้านกันค่ะ
นี่ก็เริ่มจากการ เริ่มมุงหลังคานะคะ หลังคาเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาแค่วันเดียวนะคะการมุงหลังคาของเขา ไวมากๆเลยค่ะจนเราตกใจเลยเห็นภาพเราโอ้โหไวจริงๆเลยพนักงานเขาเป็นเนี่ยบรรยากาศหน้าบ้านของเรานะคะบรรยากาศหน้าบ้านของเรา อันนี้ก็ชั้นบน เห็นเขาทำงานแล้วโห ไวจริงๆเลยนะคะ จ่ายไวทำไว <laughs> เสร็จไปเขาก็ได้เงินไวเนาะเขาจะส่งงานหลังจากงานตอนเย็นๆเขาก็จะรีบส่งงานแล้วนะคะประมาณ6 โมงเย็น เขาก็จะรวบรวมภาพถ่ายภาพนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งงานในไลน์กลุ่มนะคะไลน์กลุ่มก็จะมี ที่ออฟฟิศด้วยนะคะ ตกแต่งภายในอะไรเขาจะ รวมไว้ในกลุ่มหมดเลยนะคะ ทั้งบอสทั้งลูกน้อง และทั้งเราก็จะมีช่างของเราต่างหาก อยู่ในไลน์กลุ่มของเราเนี่ยค่ะเขาจะส่งงานให้เราทุกวันทุกวัน เราก็จะดูความคืบหน้าทุกวันนะคะคือมันก็เป็นความสุขเนาะที่เราได้ดูการทำงานของช่างแต่ละวันแต่ละวันเพราะถ้าเราอยู่บ้านเราก็ต้องบางทีเราก็อาจจะไปนั่งเฝ้าเลยก็ได้นะคะคุณป้าสายเปรี้ยวชอบถ้าทำอะไรแล้วมักใจจดใจจ่ออยู่กับงานนะคะอยู่กับการกระทำสิ่งนั้นคือจะทำให้เสร็จไปเลยแบบ เป็นคนค่อนข้างจะใจร้อนนะคะดูลักษณะจะไม่เหมือนคนใจร้อนนะคะ แต่จริงๆเป็นคนใจร้อนชอบอะไรที่มันไม่ช้าอะไรเงี้ย นี่ก็ให้ลูกน้องถ่ายวิดีโอให้นะคะ เขาจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เรานะคะ นี่ก็จะเริ่ม ก่อปูนแล้วนะคะ ก่อเป็นอิฐมวลเบา แล้วก็ถ้าเป็นห้องน้ำก็จะเป็น อิฐแดงนะคะ ถ้าอิฐแดงความแข็งแรงอะไรเราไม่ค่อยรู้นะคะ ก็จะดีกว่านะคะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นอิฐแดง ถ้าห้องธรรมดาก็จะเป็นอิฐมวลเบานะคะ หลังคาก็เขาก็ใส่ มุงหลังคา พร้อมกับใส่ฉนวนกันความร้อนไปด้วยนะคะทุกคน เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นบางทีบางอย่างเราก็จะถาม แล้วก็ดูแปลนไปด้วย แล้วก็ ดูหน้างานไปด้วยนะคะ เวลาเขาส่งภาพมาว่า ตรงนี้ตรงไหนเขาก็ อธิบายให้เราโดยการส่งแปลนให้เราดูด้วยนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะยุ่งอยู่กับการเลือกวัสดุต่างๆนะคะ เลือก ปูพื้นนะคะ พื้น กระเบื้องปูพื้น ชั้นล่าง ชั้นบน ข้างนอกบ้าง นอกชายคานะคะ ถ้าโดนฝนโดนอะไรก็จะอีกใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่ลื่นกัน คนถ่ายรูปก็จะมือสั่นนิดๆนะคะ ขออภัยในความ ภาพไม่สวยงามนะคะทุกคน <laughs> อาจจะดูยากไปนิดนึง ไม่ใช่มืออาชีพนั้นว่ากันไปนะคะ เห็นไหมคะ บ้านของคุณป้าสายเปรี้ยว ราคาบ้านหลังนี้ก็ประมาณ 4.2 ล้าน บวกบวกนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่ให้คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ